ชิตศิษย์ยอดธงนะฮะเมื่อเช้ามา 111 ครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรมหัวหน้าคณะและผู้จัดการคือนายยอดธงเสนานันท์เทรนเนอร์คือนายน้อยเตี้ยนกนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินคือแสนชัยเกียรติสุพัตราเมื่อเช้ามา 113 ครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนฉมวกเหล็กลูกชาวสวนนะครับหัวหน้าคณะและผู้จัดการคือนายพยุงสวัสดิ์สุนทรเทรนเนอร์คือนายอนันตชัยเกียรติบุญถนอมครับ
แล้วก็ รายการมวยในวันเสาร์หน้ารายการมวยทีวีนะแต่ว่าเป็นมวยรายการมวยทีวีที่ดีจนไม่ต้องอธิบายแล้วครับ
ครับ
ศักดิ์มงคลสิทธิ์ชูโชคกับจงสนั่นลูกคลองบางแก้วเป็นคู่เอก
และเป็นมวยใหญ่นะฮะเป็นมวยใหญ่ไม่จะเป็นเด็กเกอร์กับเด่นนะครับเรามาชมกันว่าหมัดใครจะหนักกว่ากัน
ครับ คู่หนึ่ง ครับ ลงไม่ลงวันเสาร์หน้าติดตามชมกัน
นะฮะ ครับผมอย่าพลาดและสำหรับวันนี้คณะนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 22 นะครับกับโปรโมเตอร์มหาชนคุณทรงชัยรัตนสุบรรณได้ร่วมกันจัดศึกวันนี้นะครับเป็นศึกศิลปะมวยไทยในขนมต้มนัดพิเศษการกุศล รายได้ส่วนหนึ่งเป็นค่าอาหารกลางวันเด็กพิการมอบให้บ้านปากเกร็ดครับ
ไฟแดงคือหนึ่งพิชิตศิษย์ยอดธงนะครับน้ำเงินได้แก่แสนชัยเกียรติสุพัตรา111 ปอนด์เท่ากันนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับแอนตาซินจะเป็นเตะก้านคอคอลอยศอกกลับ จระเข้ฟาดหาง 30,000 นักมวยที่แตกเข็มละ500 บาทนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ฉลามอยู่เคียงข้างลูกผู้ชายอย่างคุณอีก 2,000 บาทแผลเล็กแผลใหญ่ก็แล้วแต่นะครับตัวนี้เหนือหนึ่งพิชิตสาว 1-2 เข้าไปอีก เรียกว่าแสนชัยออกนิดนึง แล้วก็เบนด้า500นะครับผู้ที่ทำแตกอีก 1,000 บาทนะครับ เม็ดเดียวครั้งเดียวนะครับเบนด้า500แล้วก็นักมวยที่ประเภททรหดอดทนนะครับใต้ไงแก้ปวดเมื่อยมีทองคำให้ด้วย เพนซอยทูทีโรสโมกก็มีรางวัลให้อีก 2,000 บาท น็อกได้นะครับ หนึ่งชิดเดินบุกเข้าไปอีกเดินบุกเข้ามา มันเครื่องไดเกียวเครื่องฟิสตาติดง่ายก็อีก 2,000 บาทนะครับใน3ยก
ครับนี่เป็นยกที่1นะครับฝ่ายแดงคือหนึ่งพิชิตศิษย์ยอดธง ฝ่ายน้ำเงินคือแสนชัยเกียรติสุพัตราครับนักมวยทั้งคู่เป็นมวยฝั่งตะวันออก
ครับ
นะฮะด้วยกันทั้งคู่เลย
หนึ่งพิชิต ศิษย์ยอดธงก็ศิษย์ของครูยอดธงลงไปแล้วเคลียร์ขวาลูกนี้ทีเดียวเล่นงานเอาแสนชัยเกียรติสุภัทรานี่หงายท้องไปเลยลูกศิษย์ของครูยอดธงนะเจ้าของแม่ไม้มวยไทยแต่เมื่อวานนี้เรียบร้อยไปแล้วเจ้าฉัตรชัย
นะฮะ ครับวันนี้มาดู หนึ่งพิชิตนะฮะ
ครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือโอ้ตัวนี้ไร้กาจมากนะ
ครับ
ทางด้านฝ่ายแดงนี่หนึ่งพิชิตนี่ฝ่ายน้ำเงินนี่ก็อาวุธถนัดคือเข่าหมดยก
เพชรดำจะป้องกันแชมป์กับโอโรโน่นะครับ
ครับแล้วก็อีกรายการหนึ่งครับยอดมวยพลรัตน์ที่เวทีมวยอดิศรสระบุรีในวันพุธที่ 27 พฤศจิกายนนี้นะคู่เอกก็มีนิพนธ์สอซากไผ่กับชาญศักดิ์สิงห์คลองศรีแล้วก็มีเพิงพญาน้อยสิทธิโรจน์กับตีเล็กสิทธิ์คฤหาสน์
มาดูยกที่2ฝ่ายน้ำเงินแสนชัยตามเตะเข้าไปหนึ่งพิชิตตามบุกเข้าไปอีกแสนชัยรัดกุมนะครับโยนเข่ามาจะเตะขวาเข้าลำตัวแสนชัยจับขาได้ไถล้มไปแล้วมา เรียกว่าออกหัวหรือออกก้อยก็ไม่รู้นะครับหนึ่งพิชิต
ครับ ลักษณะลงอย่างนี้กรรมการต้องดูแลหัวอย่างมากเลยนะฮะ เพราะนี้มีปัญหาเยอะนะครับนักมวยหัวฟาดพื้น
โดยเฉพาะเมื่อกี้อดิศักดิ์นี่ก็เมาไปแล้วนะแพ้ไปแล้วคนหนึ่ง
นะฮะ ครับ นี่เป็นยกที่2นะครับทั้งคู่เล่นจังหวะและปล้ำกัน
หนึ่งพิชิตเข้าอีกจับขาได้เตะขวาเข้าโอ้โหลูกนี้ดอกนี้สวยจับขาไถล้มไปแล้วนะครับแสนชัยดันหนึ่งพิชิตเรียกว่าก้นย่อไปนิดนึง หนึ่งพิชิตเป็นฝ่ายเข้าอีก หนึ่งพิชิตนี่ประเภทออกทุกลูกนะครับแลกเตะอีกทีนึง แสนชัยสูงกว่านิดนึงหนึ่งพิชิตขยับเข้าไปอีก
ครับ ทางฝ่ายหนึ่งพิชิตนี่ถนัดลูกล็อกขานะฮะ ทางฝ่ายแสนชัยนะฮะถนัดลูกล็อกขา
วันนี้ทางด้านแสนชัยนี่มาฟอร์มใหม่มาตั้งรับครับธรรมดาแกเป็นมวยที่มาประเภทบูชนเข่านะแต่วันนี้ออกมาตั้งรับหนึ่งพิชิตต้องเป็นฝ่ายเข้าหา ไปหาจังหวะต่อยไหมต่อยไหมต่อยไม่ต่อยเตะขวาไปโอ้ต่อยซ้ายต่อยขวาวันนี้สวมหมวกแล้ววันนี้
ยังไง โอ้
เข้าในในนี่ก็คงแหมอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วแสนชัยนี่ประเภทในนี่ของฉัน ข้างนอกของนาย วางแข้งขวาไปหลุด
หนึ่งพิชิตเป็นฝ่ายเดินบูเข้าไปเตะขวาเข้าลำตัวโอ้โหแสนชัยโดนแต่ละดอกหนักๆทั้งนั้น แสนชัยโต้หลุดมาหนึ่งพิชิตตามเตะไม่ถึง หนึ่งพิชิตขยับอีกตามเตะขวาลำตัว แสนชัยโยกตัวเข้ามาอีก หนึ่งพิชิตลุยก่อนนะครับเรียกว่าชิงก่อนทุกทีแสนชัยรอจังหวะสองตัวนี้เข้าปล้ำแล้วพยายามกระชากลงมา ล็อกมาตีเข่าซ้ายทีนึงพยายามหิ้วมาอีก พยายามหนึ่งพิชิตโต้เข่าเหมือนกัน บิดไปบิดมายังปล้ำไม่ยังตีไม่ได้ถนัดนะครับพยายามโต้เอาผลักตัวเองเข่าอ่อนล้มไปเหมือนกัน
ครับคุณป่าเดี๋ยวนี้นักมวยโลกเขาอ่อนเยอะนะฮะ
ไม่ได้อ่อนนมอ่อนซ้อมนี่เสร็จเหมือนกันโดยเฉพาะถ้ามวยเข่าแล้วก็มาอ่อนนมอ่อนซ้อมนี่ผมคิดว่าลำบากเพราะเป็นมวยที่ต้องใช้กำลัง
<laughs> ยัง ครับผมแล้วถ้าพลาดล้มไปแล้วอาจจะมีการชาร์จโดยไม่ตั้งตัว นะฮะ
ก็ยังขยับเข้าไปเหมือนเดิมหนึ่งพิชิตลูกศิษย์ของครูยอดธง จังหวะฝีมือของฉันแต่วันนี้ยังทำอะไรแสนชัยไม่ได้
แสนชัยชกมวยใจเย็นมากนะฮะ
ครับวันนี้ตั้งรับอยู่เข้าใน ตีกันต่างฝ่ายต่างเด้งตี โอ้ยลูกนี้ทางด้านหนึ่งพิชิตฟันศอกขวามาแหม เด้ง หมด
นะครับขอบคุณยามองตราถ้วยทองแบตเตอรี่ NC ยกที่3เริ่มมาแล้วนะครับหนึ่งพิชิตเดินจ้วงแล้วหันมาจ้วงซ้ายขวาเข้าไปเลย แสนชัยต้องกอดนะครับต้องปล้ำพยายามหันมาเล่นของแหลมหนึ่งพิชิตจิ้มลำตัวอีกอาศัยมีหมัดนะครับ เดินบุกเข้ามาแสนชัยไม่ยอมพยายามดันไว้ ดันอีก
ครับทางฝ่ายหนึ่งพิชิตนี่ทุกลูกนะฮะไม่ว่าจะปล้ำตีเข่าอยู่มีศอกสั้นมีหมัด
แต่ออกมายกนี้ไม่ตีด้วยแล้วค้ำหน้าแล้วแสนชัยเข่าในแล้ว โอ้ยแทงเข่าซ้ายโอ้ย
ครับแสนชัยพยายามคว้าคอนะฮะ
เปลี่ยนแผนมาเป็นเดินบ้างแล้วโอ้ยลูกนี้ตัดล่างทีเดียวแสนชัยก็หงายเข็งไปอีกเหมือนเดิม
โอ้
ผมบอกแล้วแต่อยู่นอกนี่ลำบาก ถ้าอยู่ในแล้วก็น่าคิด
แสนชัยพยายามโต้อีก ตัวนี้เข้าปล้ำแล้วนะครับวงในขอบ้างล็อกว่าแทง ล็อกว่าตี ตัวนี้ทางแสนชัยปล้ำแล้วนะครับเล่นในแล้วหันมาล็อกแล้วแทงแทงอีก หนึ่งพิชิตอยู่ล่างนะครับเสียเปรียบโดนแทงอีกทีนึง
ครับ ครับทางฝ่ายหนึ่งพิชิตนี่ยันอย่างเดียวนะฮะ
ก็บอกแล้วว่านอกของนายแต่ในนะของฉันแต่ยังไม่เดินยังไม่
ครับ
จับขาได้
เดิน
หนึ่งพิชิตเดินบุกเข้าอีกฮุกซ้ายโดนปลายคางแลกเตะอีกทีนึง
โอ้
แสนชัยยางจะแตกนะครับโดน 1-2 โดนเจาะยางอีกแสนชัยเตะขวาลำตัว
ครับ ครับทางฝ่ายแสนชัยพยายามถีบสกัดไว้นะฮะหรือไม่ก็ปล้ำตีเลย เพราะว่าถ้าอยู่โอ้โห
ยางเจาะไปแล้วแฟบไม่แฟบเดี๋ยวก็รู้เจาะไปอีกแล้วโอ้ย โดยเฉพาะขาฝาขาซ้ายของทางแสนชัยนี่
ครับ
โดนเจาะไปนี่โอ้โห
ครับล่างก็เจอบนก็เจอนะฮะ
ครับ เจ้าตัวถนัดเข่าแต่ไม่เข้าในมันก็ลำบากนะครับ
ครับนี่อาศัยประสบการณ์นะฮะ โอ
หนึ่งพิชิตยังคง้เดินเป็นฝ่ายเดินตลอด
ครับทางฝ่าย
หลอกต่อยมาแล้วตัดล่าง
หนึ่งพิชิตพยายาม
มีทั้งล่างมีทั้งหมัดกันยากเหมือนกันครับมวยอย่างนี้โอ้โห สนตองลมแล้วตอนนี้ทางด้านแสนชัยโต้ด้วยแข้งขวา หลุด
ครับ
หนึ่งพิชิตพยายามขู่โอ้ยขึ้นบนบ้าง
ตัวนี้ทางหนึ่งพิชิตเป็นฝ่าย หนึ่งพิชิตเดินตลอดนะครับทั้งนอกทั้งในพยายามเดินบี้อีก แสนชัยวันนี้มากับความทนพยายามโต้อีก หนึ่งพิชิตจิ้มลำตัวฮุกซ้ายบนตัดบนอีก มาแสนชัยโดนเยอะเหลือเกินแต่ไม่เป็นไรนะครับเข้าปล้ำอีก
อืม
มายังปล้ำไม่ได้หนึ่งพิชิตเดินไล่มาติดมุมยิงขวาลำตัวฮุกซ้ายเข้าหน้ายิงขวาลำตัวอีก แสนชัยเตะขวาโต้ไว้พิชิตต่อยขวาตัดลำตัวแสนชัยเตะขวาลำตัวอีกพิชิตต่อยขวาแสนชัยเตะขวาลำตัวอีก มาแสนชัยพยายามแทงแล้วก็เตะพิชิตต่อยขวาเข้าลำตัว ชมครับผ่านมา3ยก ไฟแดงคือหนึ่งพิชิตน้ำเงินได้แก่แสนชัยโอ้โหผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบแสนชัยมีในหนึ่งพิชิตมีหมัดนะครับคู่นี้ชกกันมันรายการศิลปะมวยไทยในขนมต้ม ถ่ายทอดสดทุกคืนวันเสาร์นะครับโดยบริษัท SS Professional 88นี่คือโอ้โหโดน
อืม
บาทาลูกพักไปทีนึงชักยั่วแล้วมันหยามกันอย่างนี้พิชิตตามบุกเข้าอีกมากับความดุดันเหลือเกินนะครับประเภท
ครับ
ลุยเลยหนึ่งพิชิตโดนจับขาแล้วตามมาไม่ไถนะครับตัวเองเข่าอ่อนไปด้วยแสนชัย
โอ้ ครับวันนี้แสนชัยมายกนี้มาแก้ด้วยกันล็อกขานะฮะเราจะดูว่ากลางๆยกจะเป็นยังไงบ้าง ครับ
ถ้าไม่เข้าในนี่ก็หนักใจแทนเหมือนกันครับทางด้านแสนชัยนี่เพราะอาวุธที่ถนัดของเขาคือเข่าแม้แต่มาเล่นนอกหนึ่งพิชิตบอกผมชอบอย่างนี้
ครับผมมีล่างบนนะฮะทางฝ่ายหนึ่งพิชิต
เข็นล้มไม่ล้มแทงเข่าขวาไปทีหนึ่งยังคงถอยเหมือนเดิมทางด้านแสนชัย
คุณป่าวันนี้มวยมันตั้งแต่คู่แรกเลยนะฮะ
ครับ ศิลปะมวยไทยในขนมต้มนี่ก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วนะ
ครับผม โอ้โห หนึ่งพิชิตเนี่ยนะฮะไม่ปล่อยโอกาสให้ว่างเลยนะฮะต่อยสลับเตะ
ระวังยากครับระวังหมัดก็ล่างระวังล่างก็หมัดมา
ฮะ เผลอๆหนึ่งพิชิตมีก้านคอด้วย
ครับ
ตอนนี้ทางแสนชัยเริ่มบี้
เดินบ้างพยายามติด
โอ้โห
เข้ามาแล้วนะครับปลายยกจับแล้วโยนเข่า
เอาละครับ
เริ่มโยนชิดโอ้โหลูกถีบมอนยาหลักไปทีนึงมอนยาหลัก้อีก
โอ ครับ
แสนชัยล็อกไว้ล็อกอีกล็อกถอยตัวไม่ได้โดนหนึ่งชิดล็อกไว้ ล็อกใต้ปีกไว้เลยนะครับ
แสนชัยอยู่ไม่ได้นะฮะ ต้องบี้แล้ว
พี่เลี้ยงที่มุมตะโกนบอกว่าเดินเร็วเดินเร็วแล้วต้องเดินแล้วอยู่ไม่ได้แล้ววงนอก
ครับ
ก็เดินเครื่องแล้วตอนนี้แทงเข้าไปโอ้ยสู้ในแล้วครับตอนหนึ่งพิชิตสู้ในบ้างแล้ว
ครับ โอ
แต่ถ้าสู้ในเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
้
เด้งต่างฝ่ายต่างเด้งต่างฝ่ายต่างเด้ง ถอยออกมาตั้งรับตั้งรับเหมือนเดิม ทำท่าจะถีบแล้วไม่ถีบโอ้ยแข้งซ้ายเข้าไปทีหนึ่ง
โอ้โหศอกสั้นนะฮะ
ทำท่าจะถีบแล้วไม่ถีบแล้วเป็นยับซ้ายไปหนึ่งที แสนชัยเป็นฝ่ายเดินเข้าไปขยับเข้าไปยังเข้าไม่จริงครับเข้าเข้าหยุดหยุด
นะฮะ
ต่อยขวาลำตัว
ทางฝ่ายหนึ่งพิชิตก็เล่นจังหวะเลย โอ
ลูก้นี้นี่เป็นลูกถนัดของทางด้านหนึ่งพิชิตจริงๆ
วันนี้แสนชัยโดนขาเยอะนะฮะ
ครับโดนมาตั้งแต่ยกแรกแล้วนะ
ครับ
ในของฉัน ตีได้ไหมโต้ยหนึ่งพิชิตโต้โดยเข่าขวามา เกาะอยู่แล้วตีได้ไหมเกาะอยู่แล้วอ้าว
หนึ่งพิชิตนะครับเล่นเข่าบ้าง
หักออก ยังเข้าไม่จริงครับทางด้านแสนชัย เข้าเข้าหยุดหยุดอย่างนี้ก็แหมน่าหนักใจเหมือนกันเจาะล่างอีกแล้วหนึ่งพิชิตหมดยก
ผ่านมา4ยกมาชิงดำกันยกสุดท้ายนะครับ กรรมการพันโทธีระ ให้ชกได้ แสนชัยยกนี้ต้องลุยแล้วพิชิตหันมาชกอีก ไปขวาลำตัว แสนชัยปล้ำอีก แสนชัยเดินพี่โอ้โหโดนมอนยาหลักเข้าไม่ติด แสนชัยเดินบุกเข้าไปอีก พิชิตล็อกไว้ตีเข่าขวาลำตัวแทง แสนชัย โดนหนึ่งพิชิตโต้อีก แสนชัยบีบลงมาลงไม่ลงลงไม่ลงยังไม่ลงนะครับ แสนชัยล็อกไว้อีก มาตัวนี้หนึ่งพิชิตพยายามกอดไว้แน่นเลย
นะครับตอนนี้หนึ่งพิชิตก็พยายามที่สู้เข่าด้วยนะฮะโอ้โห
อย่างนี้ก็เรียกถีบทำลายจังหวะนะคุณพลรัตน์นะฮะโอ้ยลูกนี้ลื่นล้มลื่นล้ม
นะฮะ โอ้นี่ลื่นครับ <laughs> ลื่นล้มไม่เป็นไรลื่นล้ม โอ้ทางฝ่ายแสนชัยนะครับไม่ปล่อยเวลาให้ว่างตั้มตีครับ
ยก ต่างฝ่ายต่างเด้งต่างฝ่ายต่างเด้งในของฉันติดตลอดครับยก5แสนชัยตอนต้องติดตลอด
ครับ
แทงขวาเข้าไป จับได้แล้วตีได้ไหมโอ้ยไม่ได้ครับหนึ่งพิชิตลัดอยู่อีก
ครับ แหมมวยเข่าที่ถนัดนะฮะมาเจอลูกลัดใต้ปีกนี่ลำบาก
ครับ นะฮะ โดยเฉพาะลูกนี้นี่นำขบวนน้องเกียรติพยุทธ์เก่งมากนะฮะ
ครับ
ยังคงเดินติดตลอดเหมือนเดิมแสนชัยแทงไม่โอ้ยทำท่าจะ
ครับ
เด้ง
กับทางฝ่ายหนึ่งที่ทำไงครับผม พยายามที่ล็อกใต้ปีกนะฮะ ครับแสนชัยดันออกมา
นี่เป็นยกที่5แล้วทีบทำลายจังหวะ
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้นี่มาเลยว่าถ้าเป็นโอ้โหลูกนี้เรียกว่าเล่นเอาแสนชัยนี่ถึงก็หงายเจ๋งไปเลยนะ
นะฮะเข้าซุ่มสี่ซุ่มห้า โอ้
จับได้ตีได้มาเด้งยังไม่ถนัดเท่าที่ควร
ครับ
ยังไม่โอ้ยแต่ลูกนี้กรรมการ
ครับ ทางฝ่ายหนึ่งพิชิตพยายามแก้โดยการลัดใต้ปีก ครับ
ยังเดินเหมือนเดิมแทงซ้ายเข้าไปแต่หลุด ไม่ถนัดครับพยายามจะเข้าในตีแต่ยังไม่ถนัดครับทางด้านแสนชัยนี่เป็นปลายยกที่5แล้ว
นะฮะ บอลทางฝ่ายหนึ่งพิชิตเตะไปแล้วมีคานะฮะเตะคาเข่าค้ำไว้
ครับ ยังติดตลอดเหมือนเดิมติดเข้าไป
ครับ นี่นะฮะ
วางแข้งแต่หลุดแทงซ้ายเข้าไป แทงขวาเข้าไป เด้งต่างฝ่ายต่างเด้งตี ยังทำอะไรทางด้านหนึ่งพิชิตไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับทางด้าน
ครับ นะฮะ
แสนชัยนี่
มีถีบสกัดเตะคา
ตอนนี้ทางแสนชัยเป็นฝ่ายเดินบู๊ตลอดนะครับ แต่ว่าหนึ่งพิชิตนี่แก้ด้วยลูกถีบ เล่นบาทาลูกพักโดนหน้าไป 2-3 ครั้ง ทางแสนชัยโดนลูกนี้นี่งงไปเลยนะครับ เรียกว่าทอนกำลังตัดกำลังโยนทางแสนชัยนี่เข้าไม่ได้ ลูกนี้ลูกเยอะหยันเลยนะครับเรียกว่าสั้นกว่าแต่ถีบบน เล่นถีบหน้าทุกทีนะครับทางหนึ่งพิชิต หมดยกสุดท้าย กรรมการพันโทธีระ รับใบให้คะแนนจากกรรมการอุดมดีกระจ่าง แล้วก็ข้ามมาดูอีก2ด้านนะครับ นักมวยฝ่ายแดงนะครับคือหนึ่งพิชิตศิษย์ยอดธงชนะคะแนนแสนชัยเกียรติสุภัตรา